สวัสดีครับนักเรียน ก่อนอื่นขอเอาแมสออกก่อนนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับ ครับก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเราจะมาพบกันในรายวิชาสุขศึกษานะครับของมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของ ระบบต่อมไร้ท่อนะครับซึ่ง การกระบวนการเรียนการสอนนะครับก็จะให้ พวกเราได้เรียนรู้ในเนื้อหานะครับแล้วก็ให้เราศึกษาเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดและหนังสือเรียนฟรีที่อยู่กับนักเรียนนะครับซึ่งวันนี้มีวัตถุประสงค์ในการเรียนก็คือ 1 ให้นักเรียนรู้ความสำคัญของระบบต่อมไร้ท่อ นะครับ 2 แล้วก็ให้นักเรียน รู้ หน้าที่ในร่างกายของทำการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อในร่างกายนะครับแล้วก็ 3 ให้นักเรียนรู้วิธีรักษาระบบต่อมไร้ท่อทำงานให้ปกตินะครับ ก่อนอื่นเราจะเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับให้นักเรียนทุกคนได้ ศึกษานะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเรียนเชิญเข้าสู่บทเรียนครับครับก่อนอื่นก็มาพบกับนะครับระบบต่อมไร้ท่อนะครับซึ่งต่อมไร้ท่อนะครับก็คือระบบ ที่สำคัญระบบหนึ่งในร่างกายนะครับ ความสำคัญของมันก็คือนะครับความสำคัญของระบบต่อมไร้ท่อก็คือควบคุมนะครับมีหน้าที่ควบคุมอะไรบ้างนะครับควบคุมนะครับ เกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกายนะครับ การทำงานสัมพันธ์ระหว่าง ร่างกายส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ควบคุม ร่างกายเกี่ยวกับความสมดุลในร่างกายนะครับแล้วก็หลั่งสารเคมีนะครับหรือฮอร์โมนที่เรารู้จักกันนะแล้วก็ควบคุมการเจริญเติบโตนะครับซึ่งฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมไร้ท่อนี้นะครับก็จะถูกส่งไปยังส่วนต่างๆในร่างกายโดยลำเลียงโดยผ่านไปตามน้ำเลือดนะครับซึ่ง เราก็ ความสำคัญก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปเรามารู้จักกับนะครับ ต่อมไร้ท่อในร่างกายนะครับมีหน้าที่ ทำงานอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเรามาดูตำแหน่งของต่อมไร้ท่อในหน้าที่ในร่างกายก่อนนะครับ นักเรียนก็เปิดแบบฝึกหัดหนังสือหน้าที่17นะครับดูประกอบนะครับเรื่องที่2นะครับ ก็จะมีต่อมไร้ท่อก็จะมีที่สมองนะครับเนี่ยนะครับใต้สมองนะครับแล้วก็ต่อมไพเนียสนะครับแล้วก็ที่ลูกกระเดือกคอของเรานะครับต่อมไร้ท่อนะครับต่อมไทรอยด์เขาเรียกว่าต่อมไทรอยด์แล้วก็ต่อมพาราไทรอยด์นะครับอยู่ใกล้ๆกันกับที่ลูกกระเดือกนะครับต่อมไทมัสนะครับจะอยู่ตรงที่ตรงกลางตรงหน้าอกนะครับ ต่อมหมวกไตจะอยู่ที่ไตนะครับและต่อมตับก็อยู่ที่ตับนะครับต่อมเพศนะครับเพศหญิงก็เป็นรังไข่เพศชายก็เป็นอัณฑะนะครับนี่ก็คือระบบต่อมไร้ท่อในเพศนะครับ ซึ่ง ต่อไปหน้าที่ของแต่ละนะครับหน้าที่ของแต่ละ ส่วนนะครับก็อย่างเช่น ต่อมไร้ท่อที่สมองนะครับ ที่สมองนะครับก็มีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของการสืบพันธุ์นะครับการเจริญเติบโตนะครับ ก็เป็นการควบคุมนะครับ ในการตั้งครรภ์นะครับกระตุ้นมดลูกบีบมดลูกบีบตัว ต่อมน้ำนมนะครับให้หลั่งออกมาเวลาเลี้ยงลูกเพศชายก็จะหลั่งอสุจินะครับเคลื่อนไหวของอสุจินะครับส่วนต่อมไทรอยด์นะครับต่อมไทรอยด์นะครับก็ผลิต นะครับช่วยในการเติบโตของกระดูกนะครับสมองประสาทนะครับต่อมไทรอยด์นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับพวก เด็กแคระแกนนะครับไทรอยด์นี่นะครับเด็กแคระแกนพวกปัญญาอ่อนผู้ใหญ่มีอาการมือบวมเท้าบวมนะครับ ผิวแห้งนี้ก็ใช่คอพอกก็ใช่นะครับอันนี้ก็คือ ต่อมไทรอยด์นะครับที่มีหน้าที่ดูแลนะครับความผิดปกติ พาราไทรอยด์นะครับก็ควบคุมความสมดุลแคลเซียมฟอสฟอรัสกระแสเลือดนะครับไทมัสก็ภูมิคุ้มกันโรคนะครับส่วนหมวกไตนะครับก็ เกี่ยวกับ ฮอร์โมนนะครับในร่างกายนะครับการสู้ การวิ่งนะครับฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงนะครับนี่ทำงานถ้าผิดปกติต่อมนี้จะทำงานนะครับ ต่อไปตับอ่อนนะครับผลิตอินซูลินนะครับอินซูลินในกระแสเลือดนะครับก็ผลิตอินซูลินในกระแสเลือดนะครับ ก็ ประเภทนะครับอินซูลินนะครับเนี่ยนะ อินซูลินนะครับตับอ่อนนะครับจะมีอินซูลินนะครับแล้วก็ควบคุมความหวานในร่างกายนะครับ ถ้าสูงต่ำตรงนี้ก็จะอินซูลินตรงนี้ก็จะเข้าไปควบคุมนะครับให้อยู่ในการปกตินะครับ ถ้าหิวนะครับถ้าร่างกายผิดปกติน้ำตาลในเลือดต่ำนะครับจะทำให้หิวใจสั่นมือสั่นนะครับพูดสับสนด้วยนะครับ ต่อไปต่อมเพศนะครับต่อมเพศนะครับต่อมเพศก็คือ มีเพศชายเพศหญิงนะครับเพศชายก็จะมีอัณฑะอัณฑะมีหน้าที่ผลิตอสุจินะครับลักษณะทั่วไปเพศชายนะครับ พัฒนาด้านจิตใจจะต้องการมีเพศ เข้าสู่วัยรุ่นนะครับจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เพศหญิงก็เข้าสู่วัยรุ่นก็คือมีประจำเดือนนะครับซึ่งก็มีการผลิตรังไข่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นการสุกของไข่ระหว่างเดือนนะครับหรือว่าประจำเดือนพร้อมที่จะตั้งครรภ์ได้นะครับ ต่อไปก็เป็น ไตไพเนียสนะครับไตไพเนียสนะครับต่อมไพเนียสนะครับไม่ใช่ไตไพเนียสต่อมไพเนียสนะครับก็คือการยับยั้งการเจริญเติบโตสืบพันธุ์นะครับ ผิดปกติอย่างเช่นคนที่โตผิดปกตินะครับเร็วอย่างเช่นอ้วนสูงใหญ่อย่างเงี้ยผิดปกตินะครับต่อมนี้ก็จะทำงานนะครับโอเค นะครับ อันนี้ก็คือ เราไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะครับที่หน้า 18-19 นะครับในหนังสือนี่แหละนะครับให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับโอเคต่อไป เรื่องต่อไปนะครับก็คือการ วิธีดูแล รักษาต่อมไทรอยด์ ทำงานผิดปกตินะครับทำงานเป็นปกติพูด ถูกพูดผิดนะครับ วิธีดูแลอันแรกก็คือการรับประทานอาหารนะครับซึ่งการรับประทานอาหารเราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับคำว่าอาหารที่มีประโยชน์ก็คือ อาหารที่เรากินเข้าไปแล้วนะครับให้ พวกแคลเซียมนะครับ ฟอสเฟตและไอโอดีนพอสมควรนะครับก็มีพวก นมนะครับถั่วเหลืองปลาตัวเล็กนะครับกุ้งปูเม็ดทานตะวันนะครับพวกนี้ตับไข่แดงผักสีเขียวนะครับพวกนี้นะครับรับประทานให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ออกกำลังกาย ก็ อย่างน้อยก็สัปดาห์ละ3 ครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า30 นาทีนะครับก็ออกตอนเย็นตอนเช้าก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ต่อไปก็คือการพักผ่อนนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่าวันละ8 ชั่วโมงนะครับให้เราพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ต่อไปหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงคำว่าปัจจัยเสี่ยงก็คือพวก อาหารรสจัดนะครับพวกยาที่มีผลกระทบต่อต่อมไท ไร้ท่อนะครับอันนี้ก็ให้พวกเราได้ หลีกเลี่ยงนะครับอันที่5ก็คือสังเกตตรวจอาการตัวเองว่าผิดปกติไหมถ้าผิดปกติก็ บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือรีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับอันนี้ก็คือ วิธีดูแลรักษาต่อมไร้ท่อนะครับ สรุปนะครับในการเรียนในครั้งนี้นะครับเรื่อง ของ ต่อมไร้ท่อนะครับระบบต่อมไร้ท่อนะครับซึ่งความสำคัญก็มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลนะครับ ร่างกายให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับควบคุมฮอร์โมนต่างๆการเจริญเติบโตด้านต่างๆนะครับหน้าที่การทำงานของต่อม ไร้ท่อก็มีหน้าที่ที่ แยกแยะกันออกไปนะครับก็มีที่ สมองนะครับ ก็มีการควบคุมการเจริญเติบโตก็เป็นสมองนะไทรอยด์นะครับควบคุมการผิดปกตินะครับการเติบโตการใหญ่นะครับการเติบโตการเล็กของพวกเรานะครับ ก็มีหน้าที่ออกไปนะครับแล้วก็ วิธีการรักษา ระบบต่อมไร้ท่อให้ทำงานปกติก็มี5 อย่างนะครับก็มี รับประทานอาหารออกกำลังกายพักผ่อนหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงแล้วก็สังเกตตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของ การเรียนในเรื่องของ ต่อมไร้ท่อนะครับนักเรียน สามารถนะครับที่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าต่อมไร้ท่อม.1 นะครับก็จะขึ้นให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับของ DLTV นะครับก็มีนะครับ แล้วก็มีของคุณครูต่างๆเขาสรุปไว้นะครับศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็เราศึกษาเพิ่มเติมกับหนังสือแบบฝึกหัดของเราได้นะครับหนังสือของเราได้นะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้านักเรียนสงสัยอะไรก็ให้เราได้ ไลน์ส่วนตัวมาหาครูได้นะครับแล้วก็ครูก็มีงานให้พวกเราได้ทำนะครับแบบฝึกหัดนะครับเราทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ หน้าที่21นะครับ ข้อ1นะครับให้เราทำนะครับแล้วก็หน้าที่23ข้อ3นะครับ แล้วก็หน้าที่25ถึง26นะครับในแบบฝึกหัดนะครับ ข้อกา10ข้อนะครับเราจะส่งเปิดเรียนนะครับเก็บคะแนนตอนนั้นเลยนะครับให้ทุกคนทำมานะครับอยู่ในเล่มนี้นะครับโอเคนะครับก็ คงจะวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับพอให้พวกเราได้เรียนรู้ในระหว่างช่วงที่ปิดเรียนนะครับ ครับหลังจากที่เราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ ฉุกเฉินนะครับเราก็ต้องจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เราได้เรียนรู้นะครับ ส่วน ห้อง 4นะครับที่ส่งหนังสือมาแล้วก็ ให้พวกเราได้ จดนะครับได้ดูแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวครูจะ ถ่ายเป็น ภาพนะครับลงไปประกอบให้นะครับสำหรับห้อง4นะครับส่วนห้องอื่นๆนะครับแบบฝึกหัดสมุดมีอยู่แล้วก็จดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งห้อง4ก็ห้องใครที่ส่งสมุดอยู่ก็ให้จดใส่กระดาษไว้นะครับกระดาษ A4 หรือกระดาษสมุดอะไรก็ได้เขียนไว้เขียนลงวันที่ไว้ด้วยนะครับเอาไว้ ครูก็มีเพียงเท่านี้ใครมีอะไรสงสัยสักถามก็ ทักไลน์มาส่วนตัวนะครับเราจะลงในไลน์กลุ่มให้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนในเรื่องของ เกี่ยวกับ ระบบนะครับการพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับก็คือพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับในหน่วยที่2นะครับกิจกรรมที่3นะครับก็ให้นักเรียนได้เตรียมตัวไว้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนได้ ตั้งใจใส่ใจนะครับ ในการเรียนนะครับให้เราจะได้เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งๆนะครับสวัสดีครับ